สาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ออกฉีดพ่นสารเคมีกำจัดลูกน้ำยุงลาย และการวางไข่ป้องกันโรคไข้เลือดออก นายนรศักดิ์ เงางาม สาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ ร่วมกับเทศบาลตำบลคลองใหญ่ โรงพยาบาลคลองใหญ่ อาสาสมัคร พร้อมด้วยทหาร ฉกนย. 182 บ้านเขาวง รณรงค์ฉีดพ่นหมอกควันตามครัวเรือนและร่องระบายน้ำ ซึ่งคาดว่าจะเป็นแหล่งวางไข่ของยุงลาย โดยการออกรณรงค์ในครั้งนี้เนื่องจากขณะนี้เข้าสู่ฤดูฝน ฝนเริ่มตกชุก ทำให้เกิดน้ำท่วมขังตามภาชนะและร่องน้ำต่างๆ จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกขึ้น โดยนำทรายอะเบทแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงการฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย โดยจะมีการฉีดพ่นทุก 3 เดือน ประกอบกับชาวบ้านในอำเภอคลองใหญ่มีบ้านเรือนอยู่ริมทะเล ติดป่าชายเลน เมื่อเกิดน้ำท่วมจากทะเลขึ้น จะมีขยะลอยมากับน้ำ และเข้าไปติดกับตามใต้ถุนบ้าน จึงทำให้เกิดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายได้ จึงส่งผลให้เป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้เลือดออกโดยง่าย นายนรศักดิ์กล่าวว่าสถานการณ์ไข้เลือดออก พบผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้วในตำบลคลองใหญ่ 9 ราย ตำบลหาดเล็ก 10 ราย รวมทั้งหมด 19 ราย ส่วนที่ตำบลแม่รูดยังไม่พบผู้ป่วย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้มีการเฝ้าระวังและป้องกัน และเนื่องจากขณะนี้จังหวัดตราดติดอันดับ 2 ในประเทศ ที่เป็นพื้นที่ระบาดไข้เลือดออก จึงได้กำหนดนโยบายสำคัญในการป้องกันและกำจัดปัญหารณรงค์ป้องกันและกำจัดยุงลาย อันเป็นพาหะนำโรคสำคัญ